สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน Channel Gadget DeeDee ที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้สำหรับตรวจสอบสุขภาพของผู้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกับผมนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คืออุปกรณ์อะไรนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือ Withings BPM Core นะครับ เขียนไว้หน้ากล่องเลยว่า Smart Blood Pressure Monitor with ECG and Digital Stethoscope นะครับ ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ใช้สำหรับตรวจสอบความดันโลหิตนะครับ Blood Pressure with ECG คือสัญญาณการเต้นของหัวใจ ก็สุดท้ายเป็น Digital Stethoscope นะครับ Stethoscope เนี่ย หากใครเคยไปพบหมอนะครับ หมอเนี่ยจะมีหูฟังอยู่อันนึงนะครับ เวลาตรวจร่างกายของเราเนี่ย หมอก็จะสวมหูฟังแล้วเอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ มาแตะที่หน้าอกของเรา ก็ไว้ใช้วัดเสียงปอดนะครับ วัดเสียงการเต้นของหัวใจ ตัวนี้คือ Stethoscope เพียงแต่ตัว BPM Core ตัวนี้นะครับ เขาเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์แบบ Digital Stethoscope แทน ก็วัดแบบดิจิตอลไปนะครับ ผมได้ BPM Core มาเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนนะครับ ก็เลยแกะกล่องแล้วนำมาทดลองใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าลักษณะของตัว BPM Core จริงๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาอย่างไร ตัวนี้ก็คือตัว BPM Core รูปร่างก็จะเหมือนกับรูปที่อยู่หน้ากล่องเลยครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของคล้ายๆปลอกแขน ด้านในเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับถุงลมนะครับ จะมีการปั๊มลมมาในบริเวณปลอกแขนตรงนี้เพื่อให้รัดแขนของเราเหมือนเวลาเราวัดความดันโลหิตโดยเครื่องโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีแถบเป็นแถบโลหะนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการวัดตัว ECG แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีแท่ง ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ จะเป็นจอนี่จะเป็นจอแบบนี้นะครับ แสดงตัวอักษรให้เราเข้าเมนูการใช้งานนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวโลหะนะครับ เอาไว้สำหรับเอามือจับเวลาเครื่องบอกว่าให้เราวัด ECG พอเปิดเข้ามาด้านในอย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นตัวที่เรียกว่า Digital Stethoscope เราจะเอาส่วนนี้นะครับ มาสัมผัสบริเวณชายโครงด้านข้างนะครับ อยู่ในระดับเดียวกับหัวใจของเราเพื่อวัดเสียงการเต้นของหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าวัดอย่างไร ในการใช้งาน BPM Core นะครับ ผมก็จะสวม BPM Core เนี่ยกับต้นแขนของผมนะครับ ทางด้านซ้าย โดยให้ปลายที่เป็นโลหะทิ่มลงด้านล่าง ในการสวมใส่นะครับ ถ้าสวมคนเดียวเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ วุ่นวายอะไรมากนักนะครับ ให้แท่งตรงนี้อยู่บริเวณต้นแขน ด้านบน แล้วก็อยู่ในระนาบเดียวกับ หน้าแขนด้านนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ ไม่ต้องรัดแน่นมากให้มีระยะนะครับ ให้เราสามารถสอดนิ้วไประหว่างปลอกกับแขนของเราได้ แล้วก็เปิดปลายด้านนี้ไว้ให้เห็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้ต้องเอามาแนบกับบริเวณ ชายโครงด้านข้างนะครับ ระดับเดียวกับหัวใจของเราเพื่อฟังเสียงการเต้นของหัวใจนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดปุ่ม ขอปิดไฟนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดง เมนูการทำงาน ตอนนี้ขึ้นว่า Start นะครับ แล้วก็ กด จะได้ยินเสียงปั๊มลม ปั๊มเข้ามาที่ปลอกนะครับ เพื่อให้ปลอกเนี่ย พองตัวแล้วก็รัดแขนของเรา แน่นขึ้นเหมือนกับเครื่องวัดความดันโลหิตโดยทั่วไป เราเอามือสัมผัสบริเวณที่เป็นโลหะนะครับ เพื่อวัด ECG จริงๆแล้วในขณะที่วัด ECG เนี่ยเราต้องไม่พูดนะครับ ต้องให้เสียงเงียบที่สุด เพราะว่าจะเป็นจังหวะที่เขาจะใช้ตัว Stethoscope เนี่ย วัดเสียงการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ เพราะนั้นต้องอยู่ในที่เงียบแล้วก็ไม่พูดเลย เพื่อความเที่ยงตรงของข้อมูลนะครับ แต่ตรงนี้ผม ทำคลิปอยู่ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ผลให้ดู เป็นผลการวัดของวันก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้ว เขาจะบอกความดันด้านสูงนะครับ ความดันโลหิตด้านต่ำ Heartrate แล้วก็บอกว่า ECG เรา normal หรือผิดปกตินะครับ ตอนนี้ normal แล้วก็จะขึ้นชื่อของเราขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดออก หลังจากที่เราวัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดึงข้อมูลเข้ามาไว้ในแอปนะครับ ในการเปิดเพื่อดึงข้อมูลเนี่ย เราจะเข้ามาที่แอปที่ชื่อว่า HealthMate สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android นะครับ ก็เลือก HealthMate เข้าไป พอเข้ามาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ในการแสดงผลใน ตัวแอปนะครับ ค่าอะไรที่แสดงผลขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เดิมตอนแรกเนี่ยผมมีแต่ตัว Smart Watch นะครับ เป็นตัว Withings Steel เอช อาร์ Sport ตัวนี้ ซึ่งก็จะ track ได้เฉพาะอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ค่าก็แสดงมาเฉพาะตัว Heartrate แต่พอผม Sync นะครับ หรือ Add Device BPM Core เข้ามาไว้ใน Withings เนี่ย ใน HealthMate เนี่ย ผมก็จะโชว์เรื่อง Blood Pressure เรื่อง ECG เรื่อง Heart Sound เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าผลการวัดเป็นอย่างไร จะให้ไปดูข้อมูลเมื่อวัดเมื่อ เมื่อวาน เห็นไหมครับ เขาจะบอกเป็น ค่าในเชิงสูงนะครับ systolic นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ค่า diastolic อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ Heartrate อยู่ที่ หกสิบสอง ครั้งต่อนาที แล้วก็สามารถที่จะดูเทรนด์ได้ ว่าอยู่ที่ช่วงปกติหรือว่าช่วงผิดปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ECG นะครับ ขอให้ไปดูข้อมูลของวันก่อน ECG ก็จะวัดเป็นลักษณะเป็นกราฟนะครับ ตามจังหวะการเต้นของหัวใจ เราสามารถที่จะกด play ด้านนี้ได้เลยเห็นนะครับ ก็ใช้เวลาวัดประมาณ ยี่สิบ วินาทีในการวัด ECG นะครับ วัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกลงมาว่า ECG เรา normal หรือว่าผิดปกตินะครับ ถ้า normal ก็จะบอกว่า normal sinus rhythm แล้วก็ heart rate เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ สามารถกดซูมได้ อันนี้นะครับ ต่อมาเป็นตัว Heart Sound เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับว่าเสียงที่ได้ออกมาจากตัว Digital Stethoscope เนี่ยมันฟังเสียงออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็สามารถจะเข้าไปอันนี้ได้เลยนะครับ ขอดูเป็นข้อมูลของเมื่อวาน แล้วก็กด play ก็จะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจในการวัด Heart Sound เนี่ยนะครับ เราต้องวัดข้อมูลต่อเนื่องประมาณ ห้า ครั้งนะครับ พอวัดต่อเนื่อง ห้า ครั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาถึงจะประเมินออกมาได้ว่าเสียงการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยนะครับ ปกติหรือว่าผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในการวัดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าต้องวัดในที่ที่เงียบๆ เพื่อให้ตัว Digital Stethoscope สามารถจับสัญญาณเสียงของหัวใจได้ชัดเจนนะครับสำหรับการวัดและการดึงข้อมูลจากตัว BPM Core มาในแอป HealthMate นะครับ ก็ประมาณนี้ หากท่านใดสนใจก็สามารถหาซื้อได้ผ่านเว็บไซต์หรือร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ให้ search คำว่า Withings BPM Core แค่นั้นเองนะครับ พอซื้อมาแล้วเนี่ย ในกล่องก็จะมีวิธีการใช้งาน หรืออาจจะหาอ่านได้จากเว็บไซต์ เขาจะมีคำอธิบายในการใช้งานอย่างละเอียดนะครับ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมบางท่านที่สนใจจะจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ที่เอาไว้วัดสุขภาพนะครับ ในเชิงที่ละเอียดกว่า Smart Watch ปกตินะครับ หากมีคอมเมนต์ มีคำถามสามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ